จากขั้นตอนที่ 1 หา f(x) เรารู้ว่า f คูณกับ x บวก6ส่วน3เท่ากับ x ลบ2ให้ u เท่ากับ x บวก6ส่วน3เป็น x เท่ากับ 3u ลบ6ดังนั้น fu เท่ากับ 3u ลบ6แล้วก็ลบ2เท่ากับ 3u ลบ8ขั้นตอนแรกจะได้เป็น f(x) เท่ากับ 3x ลบ8กับ 3x ลบ14ได้เป็น f คูณ g คูณ x เท่ากับ 3g คูณ x ลบ8เท่ากับ 3x ลบ14ค่ะ แก้สมการได้ดังนี้ 3g คูณ x ลบ8เท่ากับ 3x ลบ14 3gx ลบเท่ากับ 3x ลบ6ค่ะ ที่ได้ gx เท่ากับ x ลบ2ค่ะ h คูณ 2x ลบ1เท่ากับ 6g คูณ x บวก12เท่ากับ6คูณ x ลบ2บวก12เท่ากับ 6x ค่ะ ดังนั้นให้ y เท่ากับ 2x ลบ1จะได้เป็น x เท่ากับ y บวก1ส่วน2ค่ะ แทนค่านะคะ hy เท่ากับ6คูณ y บวก1ส่วน2เท่ากับ3คูณ y บวก1กระจาย3เข้าไปคูณในวงเล็บค่ะ เท่ากับ 3y บวก3ค่ะ hy นะคะ เท่ากับ 3y บวก3ค่ะ จะได้เป็น h prime y เท่ากับ3ค่ะ ขั้นตอนที่ 5 นะคะ หาค่า h prime 0ค่ะ h prime 0เท่ากับ3ค่ะ